Hoy sí podemos comer bien.
พริกเผ็ดที่จริงใจ
Mm. Parece que no está
สวัสดีค่ะทุกคน คิวตก เซ็งเลยอะไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะมีอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ลื่นลื่นเล่นๆแอบกลัวเหมือนกันตอนแรกกลัวแบบ ถ้าลื่นล้มไปไม่เป็นไรก็โอเค แอบกลัวแบบถ้าหัวไปฟาดอะไรอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ทุกคนนางงามทุกคนต้อง คือทุกคนแม่งโคตรเก่งอ่ะบอกให้ วันนี้ทุกคนแม่งโคตรเก่งเลยที่ออกไปเดินอ่ะ ใครจะว่าอะไรไม่รู้นะแต่แบบว่าทุกคนแม่งโคตรเก่งเลยอ่ะ ออกไปตรงนั้นได้คือแบบ แม่งใจสุดยอดละโคตรเก่งเลย จริงๆเบบไม่ใช่แค่อุ้มที่เก่งอย่างเดียวนะเพื่อนทุกคนเก่งหมดที่ออกไปเราเดินอยู่ตรงนั้นไม่ล้มอะไรก็ตามโคตรสปิริต So proud of you, thank you. ทำยังไงบ้างแบบเสียวๆข้อเท้าเฉยๆค่ะ Thank you. เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวให้ดูใหม่รอบหน้าถ้ายังเดินถ้าเดินไม่ดีให้มาตบหน้า
You can stay here. Mm. Demasiado hambre tenía.
ทุกคนโคตรเก่งเลยอันนี้วันนี้โคตรภูมิใจ
Ay, qué lindo comer sin cámaras. So nice to eat without cameras.
Mm. I think this is the first time that we're always eating with the cameras. Like,
I think that
here's perfect.
they change the camera, right?
Mm.
I think that.
They did, right? Mm-hmm.
But that's okay. We have another chance. We have the second chance.
A ver,
Say hi to Philippines.
era obvio que se iban a resbalar las chicas.
Mabuhay Philippines.
¿Por qué hicieron igual la transmisión?
I want to know how many girls fell. I know two.
No,
Pero ¿cuántas eran? Mm-hmm.
Yo pasé primera y lo estaba mirando completo.
14เจอแน่
From your group who fell?
I have no idea.
เจอแน่
I mean, luckily there's no injuries.
วันนี้ใส่รองเท้าลูกคุณ หนูลื่น
Era obvio que iba a pasar.
เลยเลิศปะล่ะลูกคุณหนูทำถึงอะลื่นแป๊ดเลย
This is interesting.
What is it?
I don't know, you want to try it?
รองเท้าลูกคุณหนูแบบ
No?
แผดเลยอะ
I have three.
เราลงด้วยกัน โอ้ความรู้สึกหลังจากสะดุดเหรอไม่รู้สึกอะไรเพราะเรามันลืมได้แล้วสถานการณ์แบบ เนี้ย
Do you know what we're gonna do after this?
แต่ว่า
Let me see.
I'm so hungry. I'm gonna get like three plates.
Right? Oh, we had a photo shoot at the hotel. So you know, like the pictures that they take at every hotel we go to?
ไม่เครียดไม่เครียดอะไร เลย
Run through semi. It says lunch
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะไป
12:30, and it's 2:15.
หาถ่ายรูปทำคอนเทนต์เก๋ๆต่อ
So for sure that moves. Photo shoot from hotel was from 1 to 5, and then we have dinner, and then we have the fitting for fashion show.
Oh, we have photo shoot after that, after lunch.
Yeah,
Really? So my hair?
but I don't know because
Oh my god.
but it's the ones that they do at the hotel with all the girls, I think. Or no? Oh, it's the bikini photo shoot. No,
No.
they did it before.
That is me.
It's swimsuit we have to change already, right? But I don't know. After that we take for what?
I don't know photo shoot of when.
Hotel, no? Hotel, right?
I don't know.
Yeah, it says photo shoot from hotel.
From hotel?
Mm-hmm.
Oh, that's okay. We can go back to hotel.
Yeah.
How are you? I'm fine. I'm good. How about you? หรือเอาใหม่เอาใหม่อยู่ละทุกคนจะบอกว่าไอ้พื้นสีฟ้า
Is this yours?
ยืนเฉยๆก็ลื่นยืนเฉยๆก็แบบ
No,
I was like,
นึกว่าเล่นแบบสเก็ต
no sharing, friends.
น้ำแข็งอยู่ แต่ถามว่าเคยเล่นสเก็ตน้ำแข็งไหม
No sharing. No sharing. <laughs> You're like,
it was a long day.
แบบ เกือบลื่นแต่ยืนทันนะน้อง
What is this? Zucchini.
นี่สีเอาใหม่ วันนี้สลัวไหล ไม่ล้มคือเก่งแล้วนะนี่รู้สึก ให้กำลังใจนางงามทุกประเทศเลยนะคะเพราะว่าทุกคนเก่งมาก โคตรเก่ง ภูมิใจไทยแลนด์ กับเพื่อนบางคนที่ไม่ล้มเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือโคตรเก่งอีกอะ เก่งเนาะ เพื่อนสาวอินเดียนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ เออควงสะโพกต้องมาแล้วอยากทำมากอ่ะ
It's not mine.
แต่กลัวล้มอ่ะนึกออกไหมแล้วประเด็นคือ
It's a top 10.
airtime มาโดนตัดไปเยอะเลย
10.
Who did top 10?
นะคะ แข่งขันมันมีการใช่ แล้วจะบอกไปดื้อมันได้แหละลงไปเล่นน้ำมา คนเดียว
Oh, they were
โคตร ดื้อ
Hotel Pineapple and Makeup Academy. Dana Indonesia, Dana Tuesday.
Oh, really?
Thank you for your gift.
What happened?
Hmm?
Where'd you win?
อย่ารูปเยอะใช่มันได้คือรู้นะ มันตื่นเต้นอะไม่ได้ตื่นเต้นดิ คือตอนนั้นอะในหัวเรา concentrate อะไรหลายๆอย่างมากอะแบบ คิดหลายอย่างแล้วก็แบบเอ้าไอห่าตรงนี้ที่กูจะเดินตรงนั้นแบบนั้นแล้วยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยมันเลย ออกเป็นแบบนั้น ไม่เป็นไร
I mean, it was hard.
วันนี้ก็ไม่ได้เก็บคะแนนซะหน่อย
I think a lot of the girls
วันนี้เขาไม่ได้ เก็บคะแนนนะ
could not perform the way they
ใครที่ทำออกไปได้ดีเราดีใจด้วย
you know?
แต่สำหรับใครที่หลายๆคนที่โอเคอาจจะแบบลื่นอาจจะแบบพลาดอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ผิดเลย ไม่มีใครควรโดนติติงเรื่องวันนี้ สักคนเดียว นะคะบอกก่อน ที่ทุกคนออกไปทำนั่นก็คือโคตรเก่งแล้ว เขาก้าว พ้นหลังคาแล้วไปโดนฝนนั่นคือเขาเก่งผมขนาดเนี้ย กินแต่ผักค่ะเนี่ย เป็นเห็ด อะไรก็ไม่รู้ อ๋อเป็นเห็ดกับซูกินี่เขาทำแบบบาร์บีคิว
I'm so satisfied.
เป่าผมด้วยนะได้เลยครับ อยากเป่าผมมากอยากกลับโรงแรมอ่ะ ใครที่บอกว่าวันนี้ล้นไปหรืออะไรไปอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะคะทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่
Look, we're matching Thailand.
อืม อืมเรื่องเรื่องเรื่อง
We're matching. Stunning.
อืม you too huh?
Come see. This yours?
No ไม่เป็นไร อย่าลืมกินนานะไม่กิน ไม่ป่วย นี่แข็งแรง โปรดเชื่อฉันอย่าหันไปเชื่อใคร กินดักไม่ดัก มันไม่ป่วยหรอกปะโถ เชื่อเหอะ นี่แข็งแรง ไม่กิน ไม่กินไม่ป่วย สวยค่ะขอบคุณครับ กินอะไร กินสลัด ยังไม่ได้ไปดูผลงานตัวเองเลยอะ
Yeah.
อร่อย เพลงตอนเดินถูกใจไหมถูกใจมาก โคตรดีใจเลยรู้ปะ ดีใจมากอะตอนที่เห็นอะแบบเอ้ยตอนที่ได้ยินแบบอ้ายสองฟุก มันเหมือนเราได้ มันความรู้สึกเหมือนแบบ เขาเป็นผัวเรา แล้วเราก็มาประกวดเราเป็นนางงาม เสร็จแล้วกองประกวดก็ใช้เพลงผัวของเราในการเปิดให้เราเดินมันเป็นอารมณ์นั้นเลยอะ คือแบบอยากถ่าย story แล้วแบบแท็กไปแบบที่รักเขา ที่นี่เขาเปิดเพลงของเธอให้เราเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นเลยอะ อารมณ์แบบนั้นไม่ต้องขำค่ะมันคือเรื่องจริง
Oh, I'm gonna take some water.
มันอิ่มความสุข
Algo rico de dulce? Mm.
Qué rico.
¿Qué hay?
วันนี้เดินดีมาก รู้นะคะว่าล้น แต่เดี๋ยวเจอกัน ไม่ใช่แค่ทุกคนลุ้นค่ะตัวนางงามเองก็ลุ้นที่จะแตกเลยแหละ วันนี้หนังตาสวยไหม มันแต่งตาสวยมาก หัดแกะเลยจบ พี่อุ้มสู้ๆขอบคุณค่ะสู้เหมือนกัน ข้อหาติดทนปะคือเป็นคนหน้าหนังหน้าแบบดูดเครื่องสำอางเหลือเกินอ่ะนึกออกปะ Thank you Susan. Thank you for your gift. I help. จำเอ็ม ไม่กินทำไมต้องกินยา ทำไมไม่ให้ยามันกินเราเข้าไป ไม่กินหรอกไม่ใช่เรื่อง ที่สุดของหัวใจขอดูใจหน่อย
Yum,
How do you eat this?
เดี๋ยวตำนานกิฟเขียวมาอีก
Mm-hmm. You cut it like this?
ฟู
A little bit?
เดี๋ยวไม่สบายนะไม่ เอา
And you go like that?
ก็มันยังสบายดีอยู่
Okay.
อุ้ยมันก็เป็นสวยอีกแบบนึงอยู่นะ ก็เป็นส วยอีกแบบแบบใด
You eat it? But don't eat this.
ขอบคุณค่ะ
No sé si se lo va a meter entero.
ขอบคุณ นะคะ อุ๊ยทุเรศอะเอากลับเหมือนเดิม อุบาทมาก ขอบคุณค่ะ
Do you know how it's called?
ตอนเดินเกือบล้มใช่มันเกือบล้ม
I forgot.
feel แบบเกือบลื่นแต่ยืน ทัน
It's not jackfruit? No.
สิงโตปะตอนนั้นอุทานว่าอะไรพูดได้ปะ <laughs> พูดได้ปะล่ะ
Nonsense.
ตอนนั้นก็แบบในใจคือแบบ ปังมาก โอ้ยอิ่มอ่ะเธอ พูดได้ไม่เอา ไม่ใช่เลี่ย เป็นอวัยวะอวัยวะหนึ่งเบฟครับครับ Thank you ขอบคุณค่ะ Thank you ซูซานอิ่มไหมอิ่มมากท้องจะแตกแล้ว หลีหู พอจะทราบว่าอะไรของขวัญน่ารักเกินใช่น่ารักมาก อุ้ยขอบคุณสำหรับ1 ล้านใจค่ะ พูดใต้หน่อยครับเธอฉันไม่ใช่เป็นคนใต้นะทำไมพูดอย่างนี้ฉันไม่ใช่คนใต้นั่น ฉันเป็นคนไทย แต่พี่กรีดตอนหนูลื่น หนูก็อยากกรีดค่ะ แต่หนูไม่รู้ว่ากล้องมันจะจับอะไรยังไงทุกคนแล้วพอเหมือนเปลี่ยนมุมกล้องแบบ แต่ไม่เป็นไรเชิด
Excuse me, I find Mix Malaysia.
คุณเห็นบรรณาธิการของฉันไหม
She must be
ฉันเหมือนคนอยู่ในมหาวิทยาลัยหรือ
having such a hard time, right?
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
Malaysia. I bet she's been having such a hard time because she's like
เต็ม10หรอ เต็ม10 หรอ
and everywhere we go.
8ละกัน กินยาได้นะไม่
Hmm. Okay.
หันทำไมอ่ะหันข้าง
Today at least. Sorry.
สวยมากน่านดื้อนะเราไม่ได้ดื้อก็เลยถามว่าเป็นอะไรนางก็บอกว่านางล้ม เราบอกว่าจะร้องทำไม มันไม่ใช่ความผิดของเราเลยล้มได้ไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วก็บอกนางว่า เดี๋ยวอุ้มออกไปเดินอุ้มอาจจะล้มก็ได้อุ้มอาจจะลื่นก็ได้สรุปลื่นจริง สรุปลื่นจริง คือมีการล้มแรงมากใช่ใช่ เจ้าเบฟสงสารนางใช่สงสารเพื่อนมากอะ ตื่นเต้นไหมตอนที่เดินเหรอคะตื่นมันเป็นแบบ แอบหัวโหลกนิดนึง ดีนะไม่ล้มแค่ลื่นใช่เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณนะคะ กินยาไหม อันตรายมากนะใช่แล้ว อันตรายมากแต่เราทุกคนผ่านมาได้แล้ว ล้มหลายคนเลยใช่ พูดแต่วันนี้แต่งหน้าสวยนะเนี่ย อุ้มจะจับผมบ่อยนะได้เลยค่ะเพราะว่ารอบวันที่14กะว่าจะไอ้นี่ไง โกนหัว เบฟครับครับ กินยาไปบ้างแม่แล้วถ้านี่ไม่ป่วยล่ะเท่ากับกินฟรีอะดิ แต่ว่าสเต็ปวันที่14จะไม่ใช่รูปผมจะเป็นรูปกะโหลกเลยแบบ แล้วก็แบบ ทุกคนวันนี้อุ้มตีฟาร่าแล้วเว้ยคือฟาร่ามาแล้วอะ แต่แค่เปิดประตูออกไป คือลมพัดจนฟาร่ากลายเป็นไดตรงแสกกลาง นะเราก็เลยเอาออยลูบหัวมันซะเลย หนุ่มเบื้องช่วยหยุด ออกแนวเถอะรวบหางม้า ไม่เอา ผมเปียกเลยดีใช่แล้วก็เนี่ย แล้วตอนที่รอถ่ายรูปอะ สารแนลงไปเล่นน้ำ <laughs> ไปพี่แวนไล่ขึ้นมาแทบไม่ทัน <laughs> ก็มันร้อนนี่นา วันนี้สวยมากขอบคุณค่ะตายอย่าหลุดกล้องนั้น ทุกคนวันนี้ ไม่อยากให้ใครไม่อยากให้มีใครโดนติเลยนะ อะไรก็ตามแต่ นางงามทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่ควรมีใครโดนติสักคน จำเอาไว้นะคะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลย อย่าหาติใครก็ตามนะคะที่
What happened?
เป็นผู้เข้าประกวด Miss Grand International 2023 ไม่มีใครควรจะโดนติเลยสักคนเดียว นะคะ อยากให้ทุกคนฟังคำที่อุ้มพูดเอาไว้ให้ดี นะต่อให้เขาจะล้มต่อให้ตาเขาจะไม่โฟกัสกล้องต่อให้เขาจะเดินเข่างอต่อให้เขาเดินไม่เข้าจังหวะต่อให้เขาก้าวสั้น
My coach had told me to do that.
ต่อให้เขา อะไรก็ตามอ่ะ
And did you do? No. <laughs> I didn't even do one.
อย่าไปดุเขา
Oh, you didn't
อย่าไปดุเขาอย่าไปดุใครสักคนนะคะที่วันนี้เขาเดินอยู่
I mean, the
on stage
okay, but Yeah.
ห้ามนะบอกเลย คนที่ติคนที่ว่าคนอื่นที่เขากำลัง โชว์สปิริตของตัวเองในวันนี้ คุณต้องกลับไปคิดใหม่แล้วนะรู้ไหมคะ
No?
ห้ามนะ ถ้าเป็นแฟนคลับอุ้มถ้าเป็นลูกคุณหนูนะ หรือใครก็ตามที่กำลัง support อุ้มอยู่ห้าม หรืออย่าไปว่าใครเลยเขาเก่งกันมากเลยจริงๆที่วันนี้เขากล้าที่จะเดิน ออกไปตรงนั้น ทุกคนเก่งมากทุกคนเก่งมากทุกคนควรด้วยซ้ำลื่นตื่นเต้นไหม
So it's like in you.
แอบตื่น เต้น
You have a nice walk.
ไม่เคยเล่นสเก็ตน้ำแข็งอะมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยอะคือเราสามารถยืนเฉยๆแล้วก็
I'm gonna grab a little bit.
ให้ใครเราดึงไปได้เลยอะคือยืนเฉยๆก็แบบ สงสารโดมินิกันใช่สงสารทุกคนเลยสงสารคนจัดงานด้วย นะคะ เรื่องของฝนฟ้าอากาศอะมันเรา control ไม่ได้อยู่แล้ว เนาะ ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วเดี๋ยวก็เจอกันใหม่โอเคไหม พี่อุ้มลูกเยอะ ทำไมอ่ะ สีลิปสับใหม่ละเบส สวยปะทาไม่รู้กี่สีเนี่ย บนปากนี้เจอเลยพื้นลื่นแต่เบฟเอาอยู่ที่จริงก็ไม่อยู่หรอกนะคะทุกคนก็มาช่วยกันหิ้วออกไปอยู่ พี่นัดไปเชียร์พี่อุ้มใช่ดีใจมาก พื้นลื่น เก่งมาก โอ๊ยชุดเจ็บแหละไม่โอเคแหละ วันเกิดแฟน จริง ทุกคนเดี๋ยวดิฉันจะต้องไปทำภารกิจ อะไรสักอย่างต่อแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ ขอบคุณมากๆที่คอยติดตามตื่นเต้นมากๆรอบนี้ไม่เป็นไรปล่อยทิ้งไปถ้าอันไหนสวยก็ตัดเอาไปทำคลิปได้อันไหนแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำตัดทิ้งก็ได้ นะคะผมงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะ ขอบคุณที่คอยติดตามนะคะอู้ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ สู้ๆนะเจ้าขนมเบื้อง อะไรนะอ่านไม่ทันเลยอ่ะ อ่านไม่ทันอ่ะ รักนะรักทุกคนมากๆขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับ โปรเจกต์ที่ไปขึ้นที่สาทรให้ใครไปแล้วก็ถ่ายแท็กมาด้วยนะคะรักที่สุดเลยจุ๊บๆ ไปแหละ